ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผม CyClone กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้ผมนะ ก็ตามหัวข้อคลิปเลยผมนะ ผมก็จะมาสรุปเหตุการณ์ในปี 2024 ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับ channel ของเราบ้างครับผมนะ ก่อนที่ทุกคนจะไปฟังเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยฮะ แล้วก็ตอนนี้ channel เราเนี่ย900 subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นตบมือก่อน ถ้าตบมือกันแล้วนะก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผม โอเคนะครับผมนะ มา เราไป สรุปเหตุการณ์แต่ละคลิปใน channel ของผมกันดีกว่านะฮะ อ่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวของคลิปแรกเลยนะฮะ ก็คลิปแรกของ channel ของช่องเรานะ ก็คือคลิปของ AMV School Day นะฮะ เกิดมาเพื่ออกหักนั่นเองครับผมนะ ซึ่งถามว่ามันอยู่ปีที่แล้วไหม มันก็ไม่ได้อยู่ปีที่แล้วหรอกฮะ แต่มันก็เหลือนิดเดียวผมก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะฮะ นี่คือจุดเริ่มต้นของช่องผมเลยนะฮะ และสาเหตุที่ผมลง AMV เป็นคลิปแรกครับผมนะ ก็เพราะว่าตัวของช่องเก่าผมนะ ลงแต่ AMV ครับผมนะ มีแต่ AMV แบบ AMV จริงๆ อยู่ฮะ แต่ละช่องมีแต่ AMV ทั้งนั้น แต่ละคลิปแต่ละอะไร มีแต่ AMV ทั้งนั้นเลยฮะ ทำให้ตอนที่ผมตัดสินใจทำช่องนี้แรกๆเนี่ย ก็ ตัดสินใจคิดว่าจะทำ AMV ต่อจาก ตัวของช่องที่แล้วเลยนะฮะ ก็คลิปนี้นะลงเมื่อ 4 มิถุนายน 2023 นะ ก็คือแบบ ค่อนข้างนานแล้วอะ ซึ่งคลิปนี้ลงไปก็คนดูก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะ 71 คนนะ แล้วก็คลิปต่อไปนะ คลิปนี้นะก็ AMV อีกเหมือนกันนะ AMV ของเพลงกะทันหันนะฮะ ของอนิเมะอย่างยามาดะกับแม่มดทั้ง7เองครับผมนะ ตรงคลิปนี้เนี่ยผมลงเมื่อ 18 มิถุนายนนะ ก็ห่างกับคลิปที่แล้วเนี่ยไม่นานมากนะ ก็ยอดวิวแรกๆเนี่ยก็ยังน้อยๆอยู่ฮะ แล้วก็ผ่านมาอีกสักพักเนี่ยก็ยังเป็น AMV ต่อนะ ก็คือเพลง AMV ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะฮะ ก็ยังทำ AMV มาต่อไปเรื่อยๆนะฮะ คลิปนี้ผมนะ ลงเมื่อ 1 กรกฎาคม 2023 ก็ยัง 2 ปีที่แล้วอะ แต่โดยรวมมันไม่ถึง 2 ปีหรอก มันก็ปีที่แล้วเหมือนกันแหละ ยอดวิวก็ยังคงเดิมครับผมนะ ต่อมาก็ยังเป็น AMV ต่อครับผมนะ อย่างที่ผมบอกว่าช่วงนั้นเนี่ย ผมบ้า AMV ฮะ ก็ทำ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 มาตลอดนะ รู้สึกว่าชอบก็เลยทำลงทำลงมาเรื่อยๆฮะ คลิปเนี่ยกระโดดมาเป็น 15 สิงหาคม เดี๋ยวเปิดปฏิทินให้ เนี่ยนี่คือปฏิทินของ ปีนี้นะ เดือนที่แล้วคือมิถุนาแล้วก็กรกฎา แล้วก็กระโดดมาสิงหาเลย คือแบบเอาง่ายๆแบบคือแบบ เดือนละคลิปอะแทบจะเป็นเดือนละคลิปอยู่แล้วอะ เพราะตอนนั้นเวลาตัดก็ไม่ค่อยมีอะไร แล้วซึ่ง AMV แต่ละอันอะเวลาตัดมันโคตรนานเลยฮะ กว่าจะคิดกว่าจะอะไรได้ คือเวลามันโคตรนานอะ หลังจากผ่านไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยฮะ ผมก็ลงอีก M1 อีกหนึ่ง AMV ผมนะ ก็คือ AMV เพลงของเศษนั่นเองครับผมนะ นะด้านล่างผมก็บอกแล้วว่าหายไปนานแบบเป็น3เดือนเลย ก็ วันที่ผมลงเนี่ย ก็คือพฤศจิกาเลยฮะ ก็คือหายไปแบบ3จริงๆอะ แทบจะเป็น3อยู่แล้วอะหลังจากลงคลิปนี้ไปผมก็ตัดสินใจมาทำคลิปนี้ผมนะเป็นคลิปแบบเป็นคลิปแรกของช่องเลย ก็คือคลิปศึกดวล VTuber ครับผมนะ ก็คือเอา VTuber ของค่ายพิซซ่าในตอนนั้นน่ะไปเล่นอยู่ในตัวของ Hunger Game ผมนะ มันก็มีคู่แบบนี้แหละฮะแล้วก็ไปดวลกันนะว่าใครเป็นผู้อยู่รอดนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นคลิปแรกเลยนะที่ผมทำเกี่ยวกับตัวของ VTuber นะฮะก็ถ้าใครอยากมาดูอ่ะก็สามารถย้อนมาดูได้ที่ช่องผมนะฮะก็ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยที่ผมลงไปนะฮะ หลังจากนั้นผ่านมาอีกสักพักหนึ่งก็ลงคลิป AMV ต่อฮะ ซึ่งนี่ก็เป็น AMV สุดท้ายที่ผมลงในช่องนี้นะมาอีกทีก็22มีนาเลยฮะคือมันห่างค่อนข้างนานเพราะว่าผมตอนนั้นขี้เกียจทำอะ ก็เลยไม่ได้ทำ แล้วก็เป็น AMV ที่ผมแก้โคตรเยอะเลยฮะเนี่ยโดยเฉพาะไอฉากตรงเนี้ย โดยเฉพาะฉากที่ พระเอกมันรู้ว่านางเอกตายอะคือแบบ ลิขสิทธิ์แล้วลิขสิทธิ์อีกผมต้องตัดแล้วตัดยังไงต้องตัดยังไงให้มันไม่ติดอะสุดท้ายผมก็รอดพ้นมาได้ตอนแรกก็โคตรท้อเลยแต่สุดท้ายก็ ทำมาได้ก็ดีฮะแต่ยอดวิวก็ นิดนึงนิดนึงค่อนข้างน้อย อ่ะ คลิปต่อไปเนี่ย จะเริ่มแบบเริ่มไม่ใช่ MV ละ ก็คือคลิปนะฮะก็คือคลิปของเกม Chosen Xavier นะฮะ เอาง่ายเกมนี้ก็คือมันจะให้เราไปจีบสาวเพื่อช่วยโลกนั่นแหละฮะผมก็เล่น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 ได้3 EP ฮะ หลังจากนั้นผมก็ เปลี่ยนนะเปลี่ยนมาทำเกมตัวของ Blue Archive นะฮะตอนนั้นน่าจะมีมิสกะมั้ง ที่มาพอดีเนี่ยตัวของมิสกะตอนนั้นมาพอดี ก็เลยตัดใจทำคลิปเล่นเอาซะเลยฮะก็ถือว่าได้คลิปไปนะฮะ สมัยก่อนยอดวิวก็ไม่ได้เยอะมากฮะ ก็ไม่ถึง100เลยฮะ แล้วนั้นก็ เปลี่ยนเกมอีกฮะมาทำตัวของ วันพันแมนฮะตอนนั้นก็บ้าวันพันแมนอยู่ฮะ ก็เลยเล่นแล้ว ซึ่งไอดีนี้เป็นไอดีที่ผมดวงดีมากนะเนี่ยเป็นไอดีที่ผมได้ตัวของแฟลตมาเป็นตัวที่โคตรหายากเลยฮะ ผมก็เลยสนใจมาทำคลิป ซึ่งทำได้ EP เดียวฮะ ใช่ฮะ ทำได้ EP เดียวฮะวันที่1สายฟรีหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอีกเลยฮะ คือจริงๆอ่ะผมทำวันที่2ไปแล้วแต่ว่าเหมือนผมลืมเปิดไมค์มั้งผมก็เลย ไม่เอาคลิปนั้นลงแล้วยังก็หายาวไปเลยฮะหลังจากนั้นมาสักพักครับผมนะผมก็มาทำคลิปเกี่ยวกับการเล่าเรื่องบ้างอะไรบ้างนะฮะซึ่งคลิปนั้นน่ะก็คือการที่เราจะมาหาเหตุผลพูดคุยกันนะฮะว่าทำไม ตัวของเซไคเนี่ย เข้าท้องจริงหรือเปล่าฮะ เนี่ยก็จะรวบรวมคลิปต่างๆฮะ รวบรวมความคิดของผู้คนในพันทิปน่ะเอามาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะ ก็ถ้าใครอยากฟังเนี่ยก็ สามารถไปย้อนฟังได้นะฮะ คลิปก็ค่อนข้างนานนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ยังไม่เยอะอะไร ยอดวิวก็ไม่เยอะอะไรแต่ก็ถือว่าเริ่มดีมานิดนึง ขอลงเมื่อ27นะฮะ27ลงไป27พฤษภาคมหลังจากนั้นผมก็มาทำตัวของชินจังต่อฮะ ตอนนั้นชินจังตัวของ The Movie มาพอดีฮะ ก็เลยตัดสินใจเล่าความรู้สึกหลังดูนะฮะ ก็ถ้าใครอยากไปฟังก็ไปฟังได้นะฮะ26มิถุนาเลยนะ คือแบบ คือหายไปเป็นเดือนเลยหลังจากนั้นก็มาทำตัวของ Cookie Run นะผมนะตอนนั้นเนี่ยเหมือนเกม Cookie Run เนี่ยเขามันเปิดพอดีฮะ Cookie Run Tower of Adventure มันเปิดมาพอดีฮะผมก็เลยตัดสินใจเล่น ซึ่งยอดวิวเนี่ยมันดีเกินคาดมากครับผมนะ ยอดวิวเนี่ยทะยานไป600อ่ะคือแบบหลายๆคนค่อนข้างชอบมากสำหรับ Cookie Run แต่คือแบบยอดวิวมันโคตรดีเลย หลังจากนั้นนะผมก็กลับมา Blue Archive อีกรอบหนึ่ง ซึ่งผมกลับมาเริ่มเล่นใหม่ครับผมนะ ซึ่งบอกตามตรงว่า ผมก็จำไม่ได้ทำไมผมถึงเริ่มเล่นใหม่หลังจากนั้นก็ลง Blue Archive มา3คลิปติดเลยฮะ คือยอดวิวมันดีก็ต้องลงหน่อยนะเนี่ยคลิปนี้600คลิปนี้300ฮะแต่คลิปสุดท้ายเนี่ย36วิว พอเห็นว่ายอดวิวเริ่มน้อยปุ๊บ ก็คือหายไปเลย ก็คือ Blue Archive คือหายไปเลยฮะเนี่ยก็คือแบบเดือนละคลิป2คลิปอะไรประมาณนั้นแหละ คือแบบไม่ค่อยเยอะอะไรเท่าไหร่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับมาวันพันแมนอีกรอบฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวของ มันมี ช่อง YouTube หลายๆช่องอ่ะเขามาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้กันผมก็เลยตามมาด้วยนะที่เซิร์ฟเวอร์603นะฮะ ก็มาเล่นนะเล่นได้ คือในคลิปแบบมันอาจจะดูเหมือนผมเล่นแบบแค่วัน2วันอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะผมเล่นเป็นเดือนเลยนะแต่ผมไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลามาอัดมากจริงๆแล้วก็ยอดวิวมัน นะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาทำตัวของ tier list ผมนะ tier list ห้องเรียนเฉพาะยอดคนซีซั่นที่1นะผมนะ ก็เป็นคลิปที่ผมคิดว่าผมอธิบายอะไรได้แบบดีมาก คือด้วยความที่ว่า ผมดูเรื่องนี้วนแล้ววนอีกดู1ถึง3ปุ๊บแล้วก็มันดู1 3ใหม่ ก็ดูวนแล้ววนอีกทำให้ผมค่อนข้างจำอะไรได้บ้างก็ค่อนข้างดีฮะก็ลงวันที่1กันยานะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปดูอนิเมะหนึ่ง ก็คืออนิเมะเรื่องนี้ผมนะน้องสาวผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอกคือเหมือนผมดูอะแล้วผมดูไม่จบผมท้ายผมก็ไปย้อนดูใหม่อะไรดูสั้น1สั้น2อะไรก็ไปย้อนดู พอได้ดูตอนจบอะไรปุ๊บ ก็รู้สึกว่าอยากทำคอนเทนต์ผมรู้สึกว่าหลายๆคนอ่ะเขาไม่ชอบตอนจบผมก็เลยหาเหตุผลมาบอกว่า เฮ้ยทำไมหลายคนเขาไม่ชอบตอนจบมันเพราะอย่างนั้นอย่างนี้นะเพราะงั้นเพราะงี้เพราะงั้นเพราะงี้เพราะอะไรต่างๆมากมายก็ถ้าใครอยากฟังก็ไปฟังได้นะฮะ ซึ่งยอดวิวเนี่ยก็เยอะนะ คือตอนแรกๆอ่ะมันไม่ได้เยอะหรอก แต่อยู่ดีก็มาจากไหนกันไม่รู้อะมาดูกันเพียบเลยแล้วหลังจากนั้นน่ะผมก็มาทำคลิปเกิดใหม่เป็นลูกโอจิซีซั่น2คุยหลังดูนั่นเองครับผมนะ ก็ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ผมรู้สึกว่าผม เริ่มพัฒนา ในการตัดต่อ ความในการตัดต่อผมอะมันรู้สึกมันพัฒนาขึ้นมานิดนึงการตัดต่อการใส่รูปการใส่อะไรต่างๆมากมาย รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะดีขึ้นมาก และยอดวิวเองก็ใช้ได้ฮะ แล้วก็หลังจากนั้นนะหลังจากที่ผมลงคลิปนี้เสร็จเนี่ย ผมก็ตัดสินใจมาทำตัวของ คลิป short กับผมนะเป็นคลิปพลิกชีวิตของผมเลยซึ่งคลิปแรกผมทำแบบจริงๆจังก็คือตัวของ20อันดับตัวละครใน Blue Archive นะฮะ เป็นแบบคลิปที่ตั้งใจทำแบบจริงๆจังเลยในคลิป short นะจริงๆก็มีลงคลิปอะไรก่อนหน้านี้แหละฮะ ก็เป็นคลิปที่ตัดออกมาจาก YouTube นะฮะพอผมทำเกี่ยวกับ Blue Archive เสร็จเนี่ย คลิปต่างๆมันก็มามากขึ้นเรื่อยๆฮะ ก็มีคลิปต่างๆเนี่ยมามากขึ้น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  มาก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  ก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำได้3คลิปนะฮะ ผมก็กลับมาทำตัวของคลิป YouTube อีกครั้งนะก็คือตัวของคลิปของไทย vtuber จาก Akinator นะฮะผู้ชมเนี่ยก็ค่อนข้างชอบมาก หลังจากนั้นก็ตามมา1คลิปนะก็คือถ่ายบิสลาเจน1นะฮะ จาก Akinator อีกเช่นเคยฮะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ใจหันไปทำคลิป short แบบ เรียกว่าเต็มตัวเลยก็ว่าได้ฮะ เนี่ยก็ทำคลิป short มาเรื่อยๆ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 ฮะ ก็จนมาถึงคลิปนี้นะทำไมยูกิซากุนะถึงโด่งดังขนาดนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำ VTuber ในคลิป short เลยฮะ พอทำแล้วเนี่ยยอดวิวดีผมก็คิดว่า เดี๋ยวต้องทำอีกสักคลิปแล้วกัน ก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมา4เหตุผลที่ว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงเชื่อว่ายูกิซากุนะเนี่ยคือมินาโตะอควาพอทำคลิปนี้เสร็จปุ๊บ ผ่านไปไม่กี่วันยอด sub พุ่งกระฉูดเลยผมจำไม่ได้ว่ายอด sub ตอนนั้นมีเท่าไหร่ ถ้ามาถึงตรงเนี้ยน่าจะมี sub ประมาณ 300-400 ละ คือตอนนั้นยอด sub แบบพุ่งแบบพุ่งแบบโคตรเยอะเลย คือแบบมันขึ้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 นมีแต่ขึ้นไหมเลยดูจากสังเกตจากยอดวิวก็ได้ฮะ คือเป็นคลิปเดียวที่กระโดดไป 50,000 อ่ะ มันกระโดดไปไกลโคตรๆเลยหลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆฮะแล้วก็หลังจากที่ผมทำตัวของซากุนะเสร็จเนี่ย ผมก็ตัดสินใจฮะ มาทำคลิปเป็นคลิปเล่าเรื่องครับผมนะเป็นคลิปเล่าเรื่องความรักอลเวงของผมนะครับเนี่ยก็ทำมาตลอดนะ คือตั้งแต่ตัวของคลิปเนี่ยคลิปน้องสาวผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอกคือผมอะเริ่มจริงจังกับการมาทำ YouTube มากขึ้นละเริ่มจริงจังเริ่มลงคลิปบ่อยอะไรอย่างเงี้ยละไงเราไปดูวันที่ลงตัวของคลิปเนี่ย ผมลง วันที่3ตุลาเปิดปฏิทินนะ ซึ่ง3ตุลาเนี่ยทุกคนดูฮะมันคือช่วงท้ายปีของปีที่แล้วแล้วสรุปให้ทุกคนฟังง่ายๆก็คือผมใช้เวลาทั้งหมด3เดือน ในการขยับจากยอดซับไม่ถึง100ให้มาถึงเกือบ900ได้ ในปีที่แล้วอ่ะจริงๆจังๆคือ3เดือน3เดือนสุดท้าย ผมขยับจากหลังตีน มาเป็นหน้ามือได้ ในระยะเวลา3เดือนเนี่ย3เดือนสุดท้ายนะ ตุลาพฤศจิกาธันวาใช้แค่3เดือน ในการขยันขยันลงคลิป short ลงทุกวัน จริงๆไม่ทุกวันหรอกซึ่งส่วนใหญ่คลิปที่ผมลงเนี่ยก็จะลงช่วงเสาร์อาทิตย์นะหลังจากที่ผมเล่าเรื่องความรักโอละเวงผมไปสัก3 EP แล้ว ผมก็ตัดสินใจที่มาทำตัวของจัดอันดับเพลงค่ายพิซซ่าผมนะ ก็คือคลั่ง VTuber ตอนนั้นก็คือก็คลั่งมาตลอดแหละ ก็มาทำนะผมนะซึ่งปัจจุบันนะยอดวิวน่ะแตะ 1,000 เป็นที่เรียบร้อยผมนะก็ตบมือหน่อย ก็ถึง 1,000 นะฮะ ก็เอาจริงอ่ะก็ไม่คิดว่าคนจะชอบขนาดนั้น แต่คนดูแบบก็หลั่งไหลมาเทมาไหลมาเทมาแล้วก็ได้แฟนคลับโสด VTuber ด้วยหลังจากนั้นน่ะก็เหมือนปกติเลยฮะก็ทำทำทำมาแล้วก็เอาคลิปจาก YouTube เนี่ยไปลง Shorts มาไปลงคลิป Shorts บ้างนิดหน่อยฮะแล้วพอได้ทำได้สัก4 EP เนี่ยก็กลับมาทำตัวของปกติอีกรอบฮะ ก็ทำมาทำมาแล้วก็มาทำไทย VTuber ฮะ EP 1ซึ่งยอดวิวน่ะ 1,000 นะ หลังจากนั้นก็เลย พับโครงการนี้เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน พับเก็บไว้ก่อนจริงๆอ่ะผมอยากทำนะแต่ผมนึกไม่ออกแล้วผมจะทำใครผมก็เลยปล่อยล้างไว้ก่อนหลังจากนั้นก็มาเล่าเรื่องฮะแล้วก็มาทำจัดอันดับ VTuber ไทยผมนะ ก็เป็นคลิปที่ว่าดังอีกหนึ่งคลิปเลยก็ได้ฮะจัดอันดับ VTuber ไทยนะฮะก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมจัดอันดับอะไรแบบนี้ คือดีอ่ะดีอ่ะดีแบบดีอ่ะ ซึ่งยอดวิวก็ 1,000 เพียงหนึ่งคลิปนะอ้าวตบมือตบมือ นั่นก็กลับมาทำ Shorts นะทำ Shorts อีกหนึ่งคลิปปุ๊บ หลังจากนั้นผมก็มาทำตัวของจัดอันดับตัวของ Blue Archive ผมนะ ก็คลิปนี้แหละครับผมนะผมก็ตัดใจมาทำ Blue Archive เพราะตอนนั้นก็ชอบ รู้สึกว่าอยากหาคอนเทนต์อะไรทำก็เลยตัดใจมาทำตัวของ Blue Archive ซึ่งดูมากไม่ได้ฮะเดี๋ยวคลิปบินแต่ไม่เป็นไรหรอก พอทำคลิปนี้เสร็จปุ๊บ ยอดวิวก็ถือว่าโอเค หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ทำต่อเลยจากนั้นผมก็มาทำตัวของ5อันดับเพลงที่ชอบที่สุดของค่ายพิซซ่า คือก็อาจจะคล้ายๆกับคอนเทนต์ในคลิปที่แล้วแหละ แต่ก็เปลี่ยนมาทำเป็นคลิป Shorts นะคือ5อันดับเพลงของที่เพลงไหนผมชอบที่สุดก็เอามาทำ ซึ่งถือว่ายอดวิวก็โอเคฮะ คือคลิปนี้ในยอดวิวอ่ะคือยอดวิวใน YouTube อ่ะมันอาจจะแค่ 5,000 เนี้ย แต่ใน TikTok ผมอ่ะ 20,000 กว่านะคือในนั้นนะคือเวอร์ไปแล้วแล้วนั้นก็มาทำโคนันนะก็ถือว่า ก็คงมาตรฐานเดิมไป แล้วนั้นก็มาทำ5อันดับเพลงของค่าย Algorithm Project คือมีคนเรียกร้องมาก็เลยตั้งใจทำฮะโอเคผมนะนี่ก็คือการสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดในปี 2024 ของ Channel เราครับผมนะคือจริงๆจะบอกว่า 2024 ก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมเพิ่งมาจริงจังแค่3เดือนสุดท้ายเอง เนี่ยส่วนที่เหลือผมก็ทำแบบทำนะแต่ก็คือ 2024 ของเราก็เป็นปีจุดประกายความหวังผมเลยก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมนะ โอเคครับผมนะนั่นก็เป็นเหตุการณ์ในปี 2024 ของ Channel เราครับผมนะ เป็นสรุปที่ไม่ได้สรุปเลยฮะบอกเล่าเกือบทุกรายละเอียดให้ผมนะโอเคงั้นก็สู่ช่วงสุดท้ายของช่องของเรานะก็คือช่วงเป้าหมายในปี 2025 นั่นเองครับผมนะงั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะข้อที่1นะฮะเป้าหมายของผมในปี 2025 นี้นะ ผมอยากจะถึง 2,000 Subscriber มันอาจจะดูเยอะ หรือไม่เยอะก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มันก็ต้องแล้วแต่อนาคตไป นี่คือในปีนี้ 2025 2 ก็คือ ผมอยากหารายได้แหละ จาก YouTube ผมนะ ก็อาจจะเป็นพวกอะไรต่างๆ ตัวของค่าโฆษณาอะไรต่างๆ มากมาย แต่ตรงเนี้ยมันต้องใช้เวลานะ แต่ก็ขอตั้งมาเป็นเป้าหมายของเราในปีนี้นะฮะ ก็ขอไว้ที่ 2 อย่างก่อนละกันครับผมนะ โอเคผมนะงั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กับ Subscribe ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม